ตะลึงนะครับพบวัตถุลึกลับที่ออสเตรเลียนะครับ วัตถุลึกลับที่เกยตื้นบนชายหาดห่างไกลในออสเตรเลียตะวันตก ล่าสุดก็ได้รับการพิจารณาว่าปลอดภัย แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร สิ่งที่พบในชายหาดตอนเหนือของเมืองเพิร์ธนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตรวจสอบวัตถุยืนยันว่าไม่ใช่ชิ้นส่วนของ MH370 ของมาเลเซียแน่นอน ตามคำสงสัยแรกก่อนหน้าตำรวจนะครับก็ได้ระบุว่าเป็นวัตถุอันตราย แต่หลังจากการวิเคราะห์วัตถุโดยศูนย์เคมีก็ระบุว่าปลอดภัย ถังโลหะขนาดยักษ์ถูกคลื่นซัดเกยตื้นอย่างลึกลับบนชายหาดใกล้เมืองเพิร์ธ รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย จากการแถลงของโฆษกองค์การอวกาศออสเตรเลีย ในการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญแขนงต่างๆ รวมทั้งนักโบราณคดี คาดว่าชิ้นส่วนที่พบก็คือจรวดส่งดาวเทียมโพล่าของอินเดียนะครับ ตามข้อมูลที่แจ้งมาล่าสุดนะครับ ช่วงนี้หน้ามรสุมเมืองชายฝั่งก็มักจะพบกับสิ่งแปลกๆ ที่มาจากแรงของคลื่นที่ซัดมานะครับ